ผมผ่านวันนั้นมาได้ยังไง ผ่านคำพูดที่มันดูถูกเหยียดหยาม หรือทำให้เราหมดพลังมาได้อย่างไร เมื่อ10กว่าปีที่แล้วมีคนพูดกับผมว่าผมเป็นพิธีกรที่ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ค่อยมีสาระเล่นเกินไป แล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับงานที่มีผู้ใหญ่เยอะๆ หรือมีบุคคลสำคัญเข้ามาร่วมงาน โอ้โห ฟังดูแล้วเป็นไงครับ ผ่านมา10กว่าปีครับ ก็มีคนมาถามกับผมว่า ผมผ่านวันนั้นมาได้ยังไง วันที่มีคนพูดคำคำนั้นกับผมว่าผมไม่มีสาระ ผมไม่มีคุณค่ามากพอที่จะทำงานสำคัญสำคัญได้ และทำไมผมยังเลือกที่จะเดินอยู่บนเส้นทางบนถนนเส้นนี้อีกเหมือนเดิม ทั้งที่คำนั้นมันแรงมากนะ
กราบเรียนเชิญพระท่านชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาได้ให้เกียรติกล่าวปาฐกถาพิเศษในเรื่องการเสริมสร้างเสถียรภาพและธรรมาภิบาลทางการเมืองไทยในโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครับ
สิ่งที่ผมคิดในวันนั้นก็คือ เราเชื่อในตัวเองหรือเปล่า เรามั่นใจในของดีที่เรามีอยู่หรือเปล่า บางครั้งนะครับ สภาพแวดล้อมก็ไม่สามารถทำให้เราหลีกเลี่ยงคำบางคำพฤติกรรมบางพฤติกรรมของคนได้ แต่แน่นอนครับเราเลือกที่จะแปลความหมาย หรือมีกระบวนการคิดที่ทำให้เรามีพลังต่อเรื่องราวต่างๆได้ ถ้าเรายังคงอยู่ในการแข่งขัน นั่นแปลว่าเรายังไม่แพ้ครับ เรายังมีโอกาสที่จะชนะ หรือเรายังมีโอกาสที่จะไปถึงเป้าหมาย และเราก็นำเอาคำที่เขาแนะนำหรือคำที่เขาติเตือนเนี่ยมาพัฒนาตัวเอง แต่ถ้าคำพูดเหล่านั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะทำให้เราพัฒนาได้ เราก็ต้องมีวิธีการจัดการตัวเอง ให้ไปต่อได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือกระบวนการคิดหรือเครื่องมือในการแปลทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตเราครับ ว่าเรามีเครื่องมือในการแปลความหมายทุกเรื่องราวนั้น ให้เป็นพลังในการดำเนินชีวิต หรือไปบั่นทอนชีวิต เครื่องแปลความหมายของเรามีคุณภาพมากพอหรือเปล่า วันนี้เราให้ความสำคัญกับเครื่องแปลความหมาย หรือกระบวนการคิดเรามากน้อยแค่ไหน คุณภาพชีวิตของเราก็จะเป็นแบบนั้นแหละครับ เรายังมีแรง เรายังมีความเชื่อมั่นในของดีที่เรามีอยู่ แล้วเดินหน้าไปกับเป้าหมายที่เรามีไหม ถ้าวันนี้เรายังไปไม่ถึงเป้าหมาย ก็ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้มันจะไปไม่ถึง เพื่อนๆเห็นด้วยกับผมไหมครับ